สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็กลับมากันอีกครั้งนะ อันนี้ออกใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็ เขาลดราคานะ ก็เลย <laughs> จัดมาให้ดูกันนะ เกมนี้ชื่อภาษาจีนเขาชื่อว่า เสวยเม่ยเสวยเจีย เซาฟู่ไหโยเจ้าเต่าจูเหรินนะ ชื่อเกมยาวมากนะไอ้ซังหวอก็คือ ทั้ง รุ่นพี่รุ่นน้อง เอ่อ ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็นักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต่างก็รักฉันหมดเลยนะ อันนี้แบบเป็น น่าจะเป็นชีวิตวัยเรียนนะ อ่าส่วนชื่อเกมภาษาอังกฤษนะก็ Girls on Campus from Freshmen to Faculty นะ ก็ All for Me ก็ คล้ายๆกัน ก็นักเรียนสาวทั้งหมดนะก็ของฉัน <laughs> ก็เอ่อมันมีภาษาไทยนะ นี่นี่เปิดให้ดูอ่าตรงนี้เลือกภาษาได้นะนี่ไง มีภาษาไทยด้วยนะ เขาบอกว่าพังพินาศนะ เอ่อภาษาอังกฤษหมายถึงภาษาอังกฤษยังพังพินาศเลย อยากดูภาษาไทยพังพินาศไหมเข้าไปดูกันนิดนึงนะล่ะ <laughs> แต่เสร็จแล้วก็น่าจะได้ต้องแบบว่าเริ่มเกมใหม่ เราต้อง re-login เพื่อเข้าเอฟเฟกต์ใหม่นะ โอเคได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าภาษาไทยจะพังพินาศขนาดไหนนะ ถ้ามันพินาศเราก็ไปภาษาอังกฤษนะ เพราะขนาดภาษาอังกฤษเขายังบอกว่าพินาศเลยนะ <laughs> เริ่มเกมครับ อารัมภบท การลอบโจมตีโดยไม่ระบุชื่อ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อ้าวเราอยู่ที่มหาลัยหรือว่าอะไรนะ น่าจะมหาลัยนะ หรือว่าโรงเรียนวะโรงเรียนสวยจัง เฮ้ย เราเป็นช่างตากล้องอีกแล้วเหรอเนี่ย นายใช้ยี่ห้ออะไรเรามองไม่ทัน นี่ก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันนะ
张元七。
จางหยวนชี
嗯，
อืมว่าไง ใครเรียกอะ ชื่อยังพอได้นะ ไม่เราไม่ได้ชื่อจางหยวนชีนี่หว่าเราชื่อซูโม่
张元七。
ซูโม่
哎，
เอ๊ะ ใครเรียก อยู่ข้างหลังหรือเปล่านะ มึงก็หันหลังสิ
张元七，
ซูโม่
学姐，
เอ้า
我都喊你好几声了。哎，
พี่ ฉันโทรหาตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย
你来这里干嘛？
มาทำอะไรเนี่ย
今天学校广场那边有活动，这附近都没有人来了。
วันนี้มีงานไม่มีใครอยู่แล้วนี่
我啊是来拍照的。
ฉันน่ะ มาถ่ายรูปไง
拍照？
ถ่ายรูปเนี่ยนะ
这有什么可拍的？
ถ่ายอะไรไม่เห็นน่าสนใจเลย
哎，一个不认识的同学嘛，
ทำไมอ่ะ ก็มีเพื่อนที่ไม่รู้จักตั้งหลายคนเขาส่งมาว่าให้ไปถ่ายรูปให้หน่อยอ่ะ
给我发消息说想让我帮他拍几张照片。
同学，
เพื่อนร่วมชั้นเหรอ
是不是又是女孩子啊？
สาวๆอีกแล้วเหรอเนี่ย
你呀，通常只有给女生拍照才这么积极。
ซูโม่ ชอบถ่ายแต่รูปผู้หญิงเนี่ยมันแบบ
嘿，嗯，
หน้าหม้อหรือเปล่า ก็แบบว่า
真的是什么都瞒不过我的学姐。
คือแบบ ไม่สามารถที่จะหลอกพี่ได้เลยนะเนี่ย
不过，今天这边没什么人，你还是注意点吧。
แต่วันนี้ไม่มีใครน่าสนใจนะ
又是没人的教学楼，又是陌生的女同学的。
อาคารเรียนก็ ไม่ว่างอ่ะ เพื่อนร่วมชั้นเรียนก็ไม่รู้ยังไง
放心吧，放心吧，
ไม่ต้องสนใจนะ
我明白，
คือแบบฉันเข้าใจฉันรู้
我是什么人，学姐你难道还不知道吗？
ว่าฉันเป็นใครอ่ะ พี่ไม่รู้หรอผมเป็นคนยังไงครับซูโม่เนี่ย
我会注意的。
เดี๋ยวจัดเองเลย ไม่ต้องสนใจ โอ้โห มันแปลแล้วงงงวยอยู่นะ
有人吗？
มีใครปะเนี่ย
有没有人？
มีใครไหม
我是来拍照的。
คือมาถ่ายรูปครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
有人吗？
ใครก็ได้
有人。
เดี๋ยว ใครตีหัวกูอึก ใครทำกับเราวะ เฮ้ย โอ้โห
啊，我这是在哪儿？
เออนี่มันที่ไหนเนี่ย อุ้ยแล้วถุงน่องขาดด้วยชอบมากเลย ถุงน่องที่ขาด
你醒了？
ตื่นแล้วเหรอ
你你是？
เธอเป็นใครอะ แล้วเธอถุงน่องขาดหน่อยๆฉันชอบ
你叫什么名字？
สรุปแล้วเธอชื่ออะไร
是哪个系的？
มาจากแผนกไหนด้วยฉันเรียนอ่ะ
哎呦，
บอกมา โอ้ย
我头好痛。
ปวดหัว จะตอบไงดีอ่ะ
我是，
คือแบบว่า
我好像叫张元七，
ชื่อซูโม่อ่ะ
是工业设计专业的学生。
คือแบบ อยู่ออกแบบอุตสาหกรรมด้วยนะ
张元七，
ซูโม่งั้นเหรอ
你真的是这个学校的？
เรียนที่นี่จริงเหรอ
是啊，
ใช่สิ
我
ซูโม่เนี่ย
我这是怎么了？
สุดยอด โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันปวดหัวเงี้ย
别装了，
ไม่ต้องแกล้งแล้ว
说吧，
พูดสิ
这节假日
วันหยุดอย่างเงี้ยไปเดินเล่นทั่วๆเนี่ยในอาคารว่างเปล่า
你一个人跑到没什么人的教学楼里去，还昏倒了。
แล้วก็ไปสลบอยู่ตรงนั้น
教学楼
คือแบบ
昏倒的地方，我可是知道的。
มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะไปอยู่นะ
教学楼
ในอาคารเรียนก็
啊？哦，
อ๋อ
我好像想起来了，
อ๋อนึกออกแล้ว
我是应约去的。
คือแบบมีคนนัดไว้ครับ เธอนัดใครไว้
别以为我不知道，
อย่ามาหลอกฉัน
你昏倒的那个地方，
เธอหลับไปตรงนั้นน่ะ
通常都没有什么人，
ไม่มีใครอยู่เลยนะ
有不少少男少女
มันน่าจะมี
都会去那里偷偷的约会。
เด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงชอบแอบไป
不不不不不，老师您误会了，
นัดเดทกันตรงนั้นน่ะ มันเป็นที่ที่แบบ
我真的不是去那里约会的，
ไม่ใช่นะ คือแบบแต่ผมไม่ได้ไปเดทกับใครจริงๆผมไปถ่ายรูปนะ
我是去拍照的。
拍照？
ภัยเจ้าก็คือถ่ายรูปไม่ใช่ยิงตามไอ้บ้า
那你到底是拍什么照啊？
สรุปแล้วเธอถ่ายรูปอะไร
能把人给拍晕了，
ถ่ายรูปยังไงให้มันเป็นลมไป
而且还拍成个全裸的。
แล้วยังถ่ายรูปตอนฉันแบบโป๊ด้วยอ่ะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มีเหรอ เฮ้ยต้องรีบดูเลยโอ้เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรเนี่ย
啊，这我我我这是怎么回事？
ทำไม
我怎么了？
ไม่ใช่ ไม่ใช่รูปเธอโป๊รูปฉันโป๊นี่หว่า
到底发生什么事情了？
ภาษาไทยมันชวนงงนะ
你真的什么都不记得了？
จำไม่ได้จริงเหรอ
你为什么到那里？
ว่าทำไมไปตรงนั้น
然后又是被谁打晕的？
แล้วก็โดนใครทุบหัวไม่จำไม่ได้เลยเหรอ
我
โอ้โห มันแปลก็แบบ
我是
สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
我是被一个陌生女孩子发信息
คือแบบก็มี
约去那里，
ผู้หญิงแบบว่านัดไปนะ
说想找我拍照。
บอกว่าอยากถ่ายรูป แต่ว่า
我有些粉丝喜欢找我拍照，
คือมีคนชอบรูปถ่ายของผมอ่ะ
说拍的好看，
บอกว่าถ่ายแล้วสวยๆ
所以经常有这样的约拍。
ก็เลยนัดออกมาเรื่อยๆนะ แต่แบบ
然后
แล้ว
你就应约去了那里。
ก็เลยไปที่นั่นนะนะ
是啊，
ใช่ครับ แต่ว่าพอไปถึงที่หมาย
到那里我看到楼道面有人叫了两声，
ตะโกนไปสองสามที
然后就
แล้วก็
就被打晕了。
โดนตีหัวเนี่ย แล้วตอนนี้ถ้ามองขาสวยๆของเธอหน่อย โอ้ย ฉันชอบความแน่นของ เจ้าถุงน่องนั่นจังเลย แล้วชอบที่ถุงน่องข้างๆมันขาดด้วยอ่ะ <laughs> แล้วเธอทำอะไรกับกางเกงฉันเนี่ย
你有什么能证明的吗？
เธอจะพิสูจน์ตัวเองไงอ่ะ
你有证据吗？
มีอะไรจะพิสูจน์ตัวเองได้ป่ะ
我手机上有跟那个女生的聊天记录，
คือแบบ มีประวัติการคุยกับสาวๆที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
而且我我还在楼下遇到了我学姐。
แล้วก็ยังมีรุ่นพี่ที่เจอข้างล่างด้วยนะ แล้วเรามองอะไรเนี่ย <laughs> เอ้าแล้วมือถืออยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
那你的手机呢？你说的那个学姐在哪儿啊？
แล้วรุ่นพี่ที่พูดอ่ะอยู่ไหนคือแบบว่าเอ้า
对啊，我手机呢？
เออ มือถือหายด้วยเหรอเนี่ย
我我衣服，我
เสื้อผ้าก็หายอ่ะ
不知道去哪了。
ใครทำอย่างเงี้ย ได้ ในเมื่อเธอไม่ชอบใส่เสื้อผ้า ทำอะไรอ่ะครับ
谁？
เดี๋ยว หู
报告老师，我刚刚在教学楼走廊角落发现了一些衣物和设备，应该是刚刚那个被抬走的同学的。
เอ่อคุณครูครับ เดินเล่นอยู่แล้วก็พบ เสื้อผ้า ต้องเป็นของนักเรียนเมื่อกี้แน่เลย
进来。
เข้ามา นี่อาจารย์เราเหรอเนี่ย โอ้โห เอ้ย แล้วเธอน่ารักจังเลย วางดีๆนะจ๊ะ นี่แคนนอนหรือนิกอล นี่นี่มือถือค่ะ
报告老师，这些是我在教学楼走廊角落发现的，
นี่ค่ะที่สิ่งที่เจอตรงทางเดินมันเป็นของคนนี้แน่เลยที่เขาเปลือยเปล่า
应该是这位同学的东西。
张元七，
ซูโม่เหรอ
工业设计学院产品设计专业。
อยู่ออกแบบ
对对对，
ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
这这些都是我的。
ใช่ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไม่ใช่ขวาขวาขวา
这这是我的手机，
<laughs> ใช่นี่มือถือนะ
然后这是我在楼下遇到的学姐，
และนี่ก็คือคนที่เจอข้างล่างไงล่ะ
她能证明我是真的去拍照的。
ก็แบบว่าเป็นคนรู้จักกัน
对，我真的在楼下遇到他了，
จริง ก็เจอข้างล่างเขาไปถ่ายรูปนะ
他真的是去拍照的。
แต่เขาไม่ได้ถอดกางเกงนะเมื่อกี้
那你把手机打开，让我看一下聊天记录。
<laughs> อ่ะเปิดสิ จะขอดูประวัติการคุยหน่อยนะ มึงจะขอดูการคุยอย่างนี้ไม่ได้ มันจะมีความลับอาจจะมีสาวเยอะ ซูโม่อาจจะมีสาวเยอะมากนะ จะทำใจดูได้เหรอ โอ้โห ให้เราเลือกได้ละ กว่าจะได้เลือกนะเนี่ย ถามเรื่องรอยฟกช้ำ จ้องมองและตรวจสอบ ถามเรื่องรอยฟกช้ำสิ ตรงไหนของเธอที่เป็นรอยฟกช้ำเหรอ
老师，你的脖子上……
ครูครับ ทำไมครูถึงมีรอยที่ตรงคอ
老师，您，
ครู ครูไปเล่นอะไรที่คอมาคะ ก็แบบ
张元庆，
ซูโม่
你在看哪里？
มองอะไรจะมันมองซอกคอทำไม
没没没没有，
ไม่ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
老师，不是你想的那样。
ไม่ได้หมายควายว่าอะไร
我刚刚……
คือแบบว่า
老师，
ครูขา
他刚刚好像只是在看你脖子上的
เขามองที่ซอกคอครูอ่ะ
伤。
ก็แบบคอครูมีแผลอะไรเหรอ ไม่เกี่ยวกับพวกเธอหรอก
看来
ดูเหมือนว่า
你真的是应约前往教学楼的。
เธอน่าจะ ได้รับ
我没骗你，
การนัดไปถ่ายรูปจริงๆก็บอกแล้วไม่ได้เป็นคนเลวอะไรแต่กางเกงหลุดที่ไม่รู้ยังไง
我真的不是坏人。
那
ถ้างั้นก็อ๋อนี่ใช้โซนี่เหรอ
这个是你的相机？
อู้แสดงว่านี้เป็น full frame นี่กล้องเธอเหรอ
里面啊，全是些年轻女孩子的照片。
ข้างในอ่ะ ก็เป็นรูป สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยเอ๊ะก็ฉันเป็นนักถ่ายรูป เฮ้ยถ่ายสวยนะเนี่ยฉันชอบ
你还真会摄影啊！
เฮ้ยเธอถ่ายสวยจริงอ่ะเยี่ยมไปเลยอ่ะ
全全都是年轻漂亮的女生。
เป็นคนเด็กสวยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะแน่นอนจะให้ถ่ายคนไม่สวยได้ไงซูโม่ละสักอย่าง
嗯，请请问我能不能先穿上衣服？
เออว่าแต่ขอใส่กางเกงก่อนได้ไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูไม่งามนะ
我有点冷。
嗯，你先把衣服穿上吧。
เออใส่ให้ฉันดูด้วย เอาไม่อยู่ดูก่อนแล้วครับจาน แล้วเธอจะไม่ออกไปก่อนเนาะ
那个同学，
哦
เธอออกไปด้วยสิ
我们先出去，让他穿上衣服吧。
ออกไปสิ
哦，好。
เออเขาต้องแต่งตัวไม่งั้นเธอจะอยู่ดูเขาแต่งตัวเหรอซูโม่แต่งตัวน่าดูจะตายนะ <laughs>
你叫林烟对吧？
สรุปว่าเธอชื่อหลินเยวียนเหรอ
既然你可以为他作证，
เธอสามารถที่จะ
他的手机又确实显示了是有人约他到那里的，
รับรองได้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็แบบว่ามีมือถือมา
那么他今天可以暂时先回去了。
พิสูจน์แล้วด้วยก็โอเค งั้นส่งกลับไปก็ได้แล้ว
不过
ส่วนในเรื่อง
学生卡要暂扣，
บัตร
我需要向系领导
นักเรียนเนี่ยฉันระงับไว้ก่อนนะเพราะว่าเธอมาถอดกางเกงอยู่แถวนี้
进行汇报。等系领导有进一步的处理意见，
เดี๋ยวไปถามว่าเออเขาจะจัดการกับเธอยังไงนะ
我再通知你。保持手机畅通。
เธอ
嗯，
ให้เบอร์โทรฉันไว้นะฉันจะได้
明白。
哦，老师，那他
ติดต่อเธอมาถ่ายรูป เออครูคะ
呃，我们先走了吧。
ว่าแต่เราไปได้แล้วเหรอจะต้องถ่ายรูปก่อนไหมคะ
啊，谢谢老师，老师再见。
ว่าแต่ขอถ่ายซอกคอครูได้ไหมคะรีบไปดิไม่ต้องถ่ายซอกคอครูหรอก อะไรวะ
元气啊，你你没事吧？
โอ้โห ซูโม่ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร
我相信你肯定不是那样的人，你一定啊是被陷害了。
เธอไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกที่ไปถอดกางเกงต่อหน้าครูอ่ะ
没错，你就是被陷害了。
คือแบบเธอต้องโดนคนแกล้งแน่เลย
嗯，还是学姐你也了解我吧。
โอ้พี่นี่รู้ใจผมจริง
我们从小玩到大，都这么多年了，
คือเรา รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะฉันรู้ว่าซูโม่เป็นคนยังไงนะซูโม่เป็นคนยัง
你是什么样的人，我还不清楚。
我
ไงเหรอครับ
我什么呀？
ฉันเป็นคนยังไงเหรอผมเป็นคนไงเหรอครับ
好色。
เป็นพวกชีกอ
好啦，我的意思是你这个人为人正直、善良、讲义气，
หน้าหม้อเอ้ยมันรู้ได้ไงวะ มึงด่าคนในเกมกูไม่กูไม่ใช่ซูโม่แล้วเกมนี้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
嗯，对女孩子也很细心周到。
เออแต่ว่าเธอเป็นคนที่จริงใจกับผู้หญิงมากเลยนะ
人虽然猥琐了一点，
ถึงแม้ว่าจะแบบบางทีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เป็นคนดีรวมๆ
但心眼不坏。色心虽然不小，
ถึงแม้ว่าจะหน้าหม้อสมชื่อกับซูโม่
但是没有色胆。
你你
ซูโม่
你是哪位？我们认识吗？
สรุปแล้ว เธอเป็นใครกันแน่เนี่ยเธอด่าฉันเนี่ยฉันไม่คุยด้วยแล้วไปดีกว่า
再见。
别这样，
ลาก่อย
像我这么坦诚的人，现在已经不多见了。
เอาหน้าฉันอุตส่าห์พูดความจริงใจ
我只是对你实话实说而已。
ให้เธอฟังน่ะ ฉันก็พูดตรงๆกับเธอเธอไม่ชอบเหรอชอบคนตรงๆไหมล่ะ
哎，今天我都那么丢人了。
คือแบบว่ามันตรงไปมันก็รู้สึก
姐，你就别再调侃我了。
เสียหน้าอยู่เหมือนกันนะอย่ามาพูดอย่างนี้เลย
好啦好啦，今天回去好好休息。
เอาหน่าวันนี้กลับบ้านไปพักผ่อนนะ
他们那边呢，我帮你作证，肯定不会让你变成流氓的。
ฉันอุตส่าห์ไป ช่วยเธอมาแล้วอ่ะเธอก็ไปพักผ่อนไป
要是他们敢不分青红皂白的冤枉你啊，姐替你出头去告他们。
ถ้าเดี๋ยวมีใครมาทำอะไรไม่ดีกับเธออีกแล้วก็เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
嗯，
ขอบคุณครับ
谢谢姐，
ขอบคุณครับพี่
那我就先回去了。
ผมกลับบ้านก่อนนะครับ
好啦，别再垂头丧气的，打起点精神来，
ไปกลับบ้าน
没有什么过不去的嘛。
ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้หรอก
好好睡一觉。哎，对了，学生会那边找我还有事，我先走了，拜拜。
ตั้งใจนอนหลับดีๆนะ ฉันไปแล้วนะเออ
嗯，好的。
โหแล้วแต่งตัวอย่างนี้ไปเรียนเหรอวะ
唉，
โอ้โหชีวิต
今天是真倒霉啊。
วันนี้โชคไม่ดีจริงๆเอออันนี้แปลได้ดีนะอันนี้แปลได้โอเคประโยคเดียวเท่านั้นแหละนอกนั้น <laughs> ถือว่าพออ่านรู้เรื่อง
嗯，这阳光
โอ้แดดดีนะเนี่ย
打在这校园里充满了生机。
ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย
哎，
เอ๊ะ
什么东西啊？
อะไรอ่ะเอ้ยใครใครสะท้อนแสงใส่ตาเนี่ยโอ้
好刺眼！
ส่งรหัสมอสเหรอ เฮ้ย
在那边。
อะไรเล่นอะไรเธออ๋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 อนั่นมันเล่นอะไรอ่ะแสบตานะเว้ย
哇，它什么东西？好刺眼！
ปิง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  โอ้ยเธออยากให้ฉันถ่ายรูปเหรอ ข้อหนึ่งใกล้ข้อสองมองจากระยะไกลกูเข้าไปใกล้ๆครับ
哎，
เอ๊ะ
是谁？
ใครอ่ะใครมาส่องตาฉัน
谁在那里？
เล่นอะไรเพื่อนเล่นเหรอ
嗯，是个小姐姐。
โอ้คนสวยนี่นะ
你是在偷窥我吗？
แอบมองผมเหรอหรือเหรอครับเนี่ยผมชอบผมหรือเปล่า
我们认识吗？
เรารู้จักกันหรือเปล่าครับ
嗯，
อืมท่าทางต้องเดินไปทำความรู้จักซะแล้ว
怎么走了？
ทำไมไม่อยากรู้จักเหรอ ถ้าเดินเธอสวยด้วยนะ
他刚刚头上反光的那个，
เมื่อกี้สะท้อนแสงใส่ตาเนี่ย
好像是个发卡。
มันเป็นที่ปักผมเหรอหรือเป็นมันเหมือนกระจกมากกว่ามันไม่ใช่ที่ปักผม เอา จบ chapter หนึ่งไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอเคนะ <laughs> ภาษาไทยก็ไม่ถึงกับแย่มากนะเอาเป็นว่า ถ้าใคร อยากจะเล่นเกมนี้นะแล้วแบบเล่นภาษาไทยแบบเออฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องแปลภาษาอังกฤษก็อาจจะอ่อนแอนิดนึงก็แบบ ซ้อมภาษาไทยก่อนนะแล้วก็ ลองเล่นภาษาอังกฤษซ้ำดูก็ได้นะมันก็จะช่วยให้เราแบบพัฒนาภาษาด้วยอย่างเมื่อกี้ ถ้าถามว่ามันแปลตรงมากไหมมันก็ไม่ได้ฟังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่แบบว่า เอ่อมันก็แปลค่อนข้างจะ เอ่ออ่านรู้เรื่องนะอืมมันก็ได้ประโยชน์แหละเล่นเกมต้องให้ได้ประโยชน์นะ <laughs> เสียเงินมาแล้ว แล้วคือแบบอะไรเนี่ยผู้ช่วยบุคคลปริศนาเออโอเคนะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน